สวัสดีค่ะ ลิลิตพระลอนะคะ เป็นวรรณคดีที่เก่าแก่ในสมัยอยุธยาค่ะ ไม่ปรากฏผู้แต่ง และเป็นวรรณคดีเอกของไทยเรื่องหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีภาษาที่งดงาม และมีอารมณ์รักอันลึกซึ้งค่ะ เนื้อเรื่องโดยสรุปนะคะ พระลอเป็นกษัตริย์หนุ่มรูปงาม แห่งเมืองสวง มีพระมเหสีชื่อพระเพื่อนพระแพง เป็นพระธิดาของเจ้าเมืองสอง โดยที่เป็นศัตรูเก่าของเมืองสวงค่ะ วันหนึ่งนะคะ นางรื่นและนางโรยนะคะ ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงนะคะ ได้เล่าความรูปหล่อของพระลอนะคะ ให้พระเพื่อนพระแพงฟังค่ะ พระเพื่อนพระแพงนะคะ เลยรู้สึกรักและก็ชอบพระลอโดยที่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ นางรื่นและนางโรยนะคะ ได้วางแผนกลอุบายกับพ่อเลี้ยง ชื่อว่าท้าวพิชัยนะคะ ใช้เวทมนต์แล้วก็กลอุบายนะคะ เพื่อล่อพระลอค่ะ ให้มาที่เมืองสองค่ะ พระลอนะคะก็เชื่อและก็เสด็จมานะคะ โดยที่ในอาณาจักรของพระลอเนี่ยก็มีพระพี่เลี้ยงพระแม่หรือว่าทุกคนนะคะ ก็ยังช่วยเตือนพระลอแต่พระลอนะคะก็ไม่ฟัง และก็ยังจะหาทางที่จะมาของเมืองสองค่ะทำให้ในระหว่างทางนะคะ ต้องประสบพบเหตุหลายเหตุเลยค่ะ เมื่อทั้งสามพระองค์ได้พบกันนะคะ ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ แต่ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แค่พักหนึ่งค่ะ เพราะว่าความลับแตกพระเจ้าเมืองสองนะคะ ได้ทรงโกรธมาก เพราะว่าพระลอนะคะเป็นศัตรูของอีกเมืองทำให้ได้นำทหารนะคะมาล้อมเมือง และได้ยิงพระลอจากธนูนะคะ พร้อมกับพระเพื่อนพระแพงทำให้ทั้งสามนะคะ สิ้นพระชนม์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทั้งสามพระศพก็ได้นำมาฝังรวมกันทำให้เป็นเรื่องราวความรักยิ่งใหญ่และกลายเป็นตำนานต่อไปค่ะ
เป็นตอนตอนพระลอเสด็จไปหาพระเพื่อนพระแพง
พระลอทรงฟังคำ พิชัยชำนาญนัก เหมือนหนึ่งเพลิงเผารัก ร้อนพระทัยให้ไป แม้ใครห้ามก็ไม่หัน ขันอุระคิดจะตาย ใจหมายเห็นพักตร์แม้น ไม่เห็นอยู่อย่างไร
หลงรักพระแพงพระเพื่อนจนใจร้อนนะคะ อยากจะไปหาให้ได้แม้มีคนห้ามก็ไม่ฟัง ถ้าไม่ได้ไปหาก็เหมือนจะตายทั้งเป็นค่ะ ด้านเนื้อหา 1 ตอนนี้จะเป็นตอนที่สำคัญที่สุดของเรื่อง เพราะเป็นตอนที่พระลอได้เดินทางออกจากเมืองสวง โดยที่มีลางร้ายโดยผู้ใหญ่ก็ได้ตักเตือนโศกนาฏกรรมความรักของทั้งสามไปสู่การตายในตอนจบของเนื้อเรื่อง ตัวละครพระลอ พระลอมีความรักแรงกล้าและเกิดความหลงใหลในอารมณ์ จนเกิดการตัดสินใจระหว่างความจริงและก็ความโลภของสติปัญญา
ด้านอารมณ์และวรรณศิลป์นะคะ มีการใช้ภาพพจน์อุปมานะคะ เข้ามาเปรียบเทียบความรักที่ร้อนแรงเหมือนดุจดั่งไฟค่ะ ค่ะ ด้านภาษานะคะ ภาษามีความไพเราะและเต็มไปด้วยอารมณ์รักที่เร่าร้อนนะคะ การแสดงภาษานะคะ การแสดงทางภาษานะคะ มีความไพเราะและลึกซึ้งของวรรณคดีไทยค่ะ แสดงเอกลักษณ์ของวรรณคดีไทยนะคะ ที่ผสมความงามทางภาษาได้อย่างลึกซึ้งค่ะ ในส่วนของผู้จัดทำนะคะ มีความคิดเห็นต่อตัวละครพระลอนะคะ พระลอนะคะ มีความอ่อนไหวต่อเรื่องราวความรักเหมือนกับที่พระลอนะคะ ได้หลงรักพระเพื่อนพระแพงนะคะ แม้ในตอนนั้นจะมีลางร้ายและคำเตือนจากผู้เป็นแม่ แต่ตัวพระลอเองก็ไม่ได้ฟังนะคะ แสดงให้เห็นถึงพระลอนะคะ มีความดื้อรั้นที่จะไปหาพระเพื่อนพระแพงค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกตอนนะคะ ในส่วนที่ของตัวละครพระลอนะคะ ได้ทิ้งบ้านทิ้งเมืองนะคะ แสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าพระลอนะคะเป็นถึงกษัตริย์ แต่ว่าทิ้งบ้านทิ้งเมืองเพื่อไปหาพระเพื่อนพระแพงนะคะ แม้ในตอนนั้นบ้านเมืองก็ตกอยู่ในภัยอันตรายค่ะ แสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ไม่สมควรนะคะ คิดจากเรื่องลิลิตพระลอนะคะ ความรักที่เกิดจากอารมณ์ลุ่มหลงโดยไม่ฟังเหตุผลย่อมนำไปสู่ความทุกข์และหายนะค่ะ ค่ะ เราไม่ควรทิ้งภาระหน้าที่งานนะคะ เหมือนตอนที่พระลอนะคะ ทิ้งบ้านทิ้งเมืองเพื่อไปหาหญิงคนรักนะคะ แสดงให้เห็นถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ และก็ไม่รู้จักแยกแยะนั่นเองค่ะ
สรุปนะคะ ตอนนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักที่ไม่ยั้งคิดของพระลอ เป็นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมดนะคะ